ตำตีนไก่ครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ กินยาก <laughs> ตำซุปเปอร์ตีนไก่ อืม สวัสดีจ้ากินกับอัง channel จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อังได้ ตำตีนไก่จ้ะพี่น้องจ้าตำซุปเปอร์ตีนไก่ แบบเผ็ดๆจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ อืม มื้อนี้อังได้ผักขามากับจ้ะพี่น้องจ้า ยี่สิบห้าบาท ผักซีลาวมาจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำอ่างมื้อนี้ อืมตำตีนไก่เปื่อยๆจ้ามามาแซ่บน้ำ แซ่บๆน้ำอ่าง มา อืม หอม ต้มใส่อันตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะพี่น้องจ้ะ ถือกินตะไคร้กับใบมะกรูดหอมหอม อืม คุณมา มา <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆน้ำอ่างกะ มาไล่แมงวันซอยกัน แมงวันกันล่ะ อืม ต้มโดนบอลนะคุณ ไปค่ะ อืม ตำตีนไก่ครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ กินยาก <laughs> อืม จอดคัก อืม นัวครับ อืม ไก่ ไปพุ่น อืม ครับ อืม เป็นคลิปที่เปลืองทิชชู่เนาะ <laughs> มาจ้ะ อืม พุ่น แซ่บแต่เปื้อน เผ็ดคัก <laughs> อืม สูลิ้นเดียว ตำตีนไก่ครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ้ะซุปเปอร์ตีนไก่ครั้งแรก แซ่บ นัวคัก